เอา เรื่องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับเรา ก็อยู่กันใน map Grow and Garage ครับหรือว่า map ปลูกสวนนั่นเองนะครับ ซึ่งมีเรื่องนะครับผมที่ว่า map ปลูกสวนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะช็อกนะครับผม map ปลูกสวนนะครับโดนซื้อไปโดย e d u b i g เรียบร้อยแล้ว ดู Big Studio นะครับเรียบร้อยครับตาย แล้ววันนี้ครับผมอยู่กับน้องกังฟูนะครับซึ่งน้องเขาเนี่ยนะครับมาดูในไลฟ์บ่อยมากจนสนิทแล้วครับเรียบร้อยแล้ววันนี้ครับ <laughs> ฟาร์มของน้องนะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อน คือเอาแบบสดๆครับมัน ต้องสดเลยมันไม่มีสคริปต์เลยเพราะผมก็บอกแค่น้องว่า จะเปิดคลิป โอเคเปิดคลิปแล้วนี่นะครับมาทัวร์ฟาร์มน้องเขา เอ้ยไม่ใช่อันนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาเพื่อนเขาเออเออ เดี๋ยวเรา นะครับจะ มา เล่นกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงตัดเข้าสคริปต์บทกัน <laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยว เราเนี่ยก็เออว่าแต่ฟาร์มผมผมก็ยังไม่ได้เก็บของในฟาร์มเลยนี่หว่าเดี๋ยว มีทิวลิป ใช่เปล่าวะ สตรอเบอรี่นะครับ อ๋อถ้ากดสองครั้งแต่เอ้ยมันเป็นหมวดหมู่ของที่ชอบเอ้ยดีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมมาขายของก่อน ว้าวเก้าหมื่น ว้าว เฮ้ยน้องเขามาลดน้ำให้ผมเอ้ยใจดีอ่ะ เดี๋ยวผม โอ้โห โหอย่างเยอะ เฮ้ยเออว่าแต่ผมมีกี่อันแฮะเดี๋ยวอ๋อมันอ๋อตรงนั้นมันอยู่นู่น ตอนนี้เรามีตังค์อยู่สองล้านเจ็ดนะครับได้คนดูเปย์ครับ <laughs> ไม่งั้นโอ้โหตอนไหนวะโอ้โห อะไรอะดราก้อนฟูดโอ้โห เอ๊ะอ่ะอ่ะใช่ใช่ร้านนี้ป่ะเกียร์ช็อปป่ะ อ่ะเออเออใช่ อันละห้าหมื่น เห็นแล้วเห็นแล้วเครียดอ่ะโอ้โหเห็นแล้วเครียด อู้เขามีพวกนี้ด้วยเออสปริงเกิล อันนี้อะไรนะยี่สิบล้านโอ้โหใครมันจะอยากซื้อวะโอ้โห ใครอยากได้วะ ราคาแพงขนาดนี้ แต่มันน่าสนใจนะเออ เออเดี๋ยว อืม เอ๊ะไม่ใช่ดิ เออ ต้องไปซื้ออันนี้ เรามาดูกันนะครับ ในนี้เขามีอะไรขายบ้าง หมด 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 โอ้โห เฮ้ย อุ้ยไม่ผลโกโก้ซีดด้วย พีค พริกนี่หายากเหรอ เออ เห็ดผมยังไม่มีเลย ผลองุ่น mango dragon fruit เออ อันนี้อยากได้สุดละ สีสันสวยดี แอปเปิล แอปเปิลนี่ผมยังไม่ได้นะ ไม่ได้ยัง <laughs> เออ ว่าแต่เราต้องซื้อ โอ้โห โอ้ย แล้ว restock ตอนอีกสองนาที โอ้โห น้องผมจัดมา ยี่สิบล้าน โอ้โห จ้ะ โห ไอ้นี่มันแบนคำผมทำไมวะ โอ้ย แบนทำไมวะ โอ้โห เป็นไรเนี่ย โอ้ เก็ต โหว่าแล้วทำไมล่ะ อุ๊ยทำไมราคามันแรงจังวะ ราคาโคตรแรงอะ เฮ้ย ใครมัน ใครมันไปด้อมด้อมมองมองเลยฟ้าบอกว่า โอ้โห ของยังน้อยอยู่ อ๋อ ไอ้ไข่ควรด้วย เอ้ย เอ้ย ซีด ซีดเรียง ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ แครอทซีดอะ ซื้อเก็บ ซื้อเก็บไปฝากกระต่าย เหมา คนอื่นไม่ต้องได้ซื้อกันเลย <laughs> โหดร้ายมาก นี่กระต่าย ปลูกตรงนี้ โอ้ยโตเร็วอะเฮ้ยโตโคตรเร็ว <laughs> เฮ้ยโตโคตรเร็วเลยอะ เฮ้ยน้องผมรดน้ำให้ละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่นี่นี่ เอ๊ะเอ๊ะรดนี้ให้หน่อยรดนี้ให้หน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่ไงมานั่นนี่ เฮ้ยมันเก็บได้เลยโคตรเร็วอะ แล้วกันนี่คืออะไร วะ อุ้ย อุ้ย สตรอเบอรี่โคตรเยอะ ว้าว อุ้ย สตรอเบอรี่โคตรเยอะ เฮ้ย ไข่มาใหม่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว นี่ฟาร์มน้องผมนี่หว่า นี่เดี๋ยวผมจะพาเข้าบ้านน้องผมนะครับ นี่ทางเข้าบ้านนาง สวยงามมาก <laughs> เฮ้ย นางปรับปรุง บ้านใหม่ ว้าย มันมีคนอะ อะไรอะ แบ็ค <laughs> กระต่ายกินเหรอ หรืออะไร หรือมันมีคนมาขโมย คืออะไรวะ เอ้ย น้องผมปรับปรุงบ้านใหม่อะเนี่ย เออ อุ้ย อยากได้อะ เออ อุ้ย มีหิมะตก เฮ้ย มีหิมะตก เฮ้ย เดี๋ยวผมกลับ กลับไปบ้านผมก่อน เอ้ย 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 ขายมันตรงนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้ มีหิมะตก ขายได้พันสองเอง โอ้ย ซื้ออะไรได้วะเนี่ย อืม ตอนนี้มีอะไรขายบ้าง อืม พัมกิน ซื้อมา ไม่มีอะไรอีกเหรอ เฮ้ย มีต้นใหม่ด้วย ต้นอะไร อ๋อ ต้นโกโก้ อ๋อ ที่ผมเห็นเมื่อกี้ไง เออ นี่นี่นี่ เออ ผมก็ว่าแล้ว มันยังไม่เคยเจอ อุ้ย สามารถให้เป็นของขวัญเพื่อนได้ด้วย ราคา อืม โอเค เดี๋ยว มีอะไรอีก นี่เดี๋ยวผมมาซื้ออันนี้ดีกว่า ผมเก็บได้ละ ไอ้ดอกทิวลิปเนี่ย เกะกะฟาร์ม ได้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  ไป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  อุ้ย ตอนนี้มีหิมะตกนะครับ เดี๋ยวเราไปหลบบ้านน้องเขาก่อน <laughs> เขาทำเป็นบ้านเลย <laughs> บ้านน่ารักมากเลยอะ เออ เฮ้ย นอนได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย บ้านเจ๋งมากเลยอะ เอ้ย รับผลไม้ของ เฮ้ย รับผลไม้ของผู้เล่นได้ด้วย เอ้ย สามสิบเจ็ดบาท โอ้โห โหดร้ายมากเลย ระวังเหยียบใบ เหยียบไข่ น้องเขาน้องเขายุให้เรากระโดดไปเหยียบมาก <laughs> ผมอยู่จุดอื่นๆกันเดี๋ยว เอ๊ะข้างบนนี้คืออะไรครับ ใครใครรู้เนี่ย อะไรอะแครอทสามสิบสี่อะไรวะ มันมีคนมาขโมยคอแคแครอทเหรอหรืออะไร ผมแปลไม่ถูก กระต่ายกินแครอทเหรอหรืออะไร โอ๊ยพิลึก เออเดี๋ยวผมไปซื้อแครอทมาเติม เฮ้ย ตัวอะไรวะ เต่า บ้านน้องเขานี่มีแต่ของอะไรแปลกๆ โอ๊ย ตัวอะไรวะ เขียดอะตะภาพ โอ๊ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยวเรา เอ้ย อือเรี่ยราดอะ อ๋อ มันกินอยู่ ไม่ได้หรอก แต่มันตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้หิมะกว่ากว่าจะหยุดตกก็น่าจะนานนะ ว้าว อ้าว พูดปุ๊บหยุดเลย เอ๊ะ มัน มันแปลว่าอะไร ข้างบน กระต่ายผมกินแครอทไปเหรอ หรืออะไร อู้ มีเยื่อน้ำแข็งด้วย แครอทโตเฮ้ย มันหมายความว่าอะไร งง ไม่เก็ต ห้าพัน โอ้เอ๊ะ <laughs> มันจะชอบมีคนมาด้อมด้อมมองๆในฟาง แล้วมันคือ แล้วมันน่ากลัว เฮ้ย เดี๋ยวโดนแย่ง เฮ้ย แต่ของผมยังน้อยอยู่ โชคดีไป ถ้าของเยอะกว่านี้นี่ เออ พริก พริกผมโตแล้วอะเฮ้ย พริก พริกโตแล้ว เฮ้ย หมา มันคือคำว่าอะไรอะเฮ้ย งง มันบอกจะให้เก็บได้เหรอ หรืออะไร เออ เก็บเอาไปขาย โอ้ยสามร้อย สำหรับผมน้อยมาก บางตัวต้องให้อาหาร อ๋อ เดี๋ยว อืม ว่าแต่มีอะไรบ้างเนี่ย ของไม่มีเลย โอ้โห ไม่มีเลย ซื้ออะไรเนี่ย ซื้อแครอทไป เหมา เหมาแครอทคนอื่นไม่ต้องได้กิน โอเค ผมเหมาเลย เฮ้ย อะไรโทเนี่ย เฮ้ย มัน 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 อ๋ออ๋อ หมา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 นี่มามามาเออว่าแล้วหมาผมไม่โตเลย เอ๊ะปกติผมแค่คลิก เฮ้ยมานี่ดิ โอ้ยจะหนีไปไหนเนี่ย เฮ้ยมานี่ ไม่ให้อาหารแล้วงอน หนีเฮ้ยอย่าหนีกลับมากินอาหาร กินสตรอเบอรี่ไปแล้วกัน กิน อุ้ยหมาหิว น่าเอ็นดู เฮ้ยไปได้แอปเปิ้ลมาจากไหนวะเอ้ยลืมตัวเลย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาอาหารให้หมาหมูผมกินก่อน เฮ้ยมันกินได้หมดใช่ไหม เอ้ยแล้วกระต่ายผมหิวปะเนี่ย โอ้ โอ้โหหิวเจียนตายอยู่แล้วมั้งเฮ้ยผมผมคิดว่ามันกินเองได้ มันมีคนบอกผมว่ามันกินเองได้ว่าแล้วตัวแคะแกนจัดเลยอะ โอ้โหตัว ขนาดตัวอย่างเล็กอะ เฮ้ยมากินอาหารดิ มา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 ขอโทษขอโทษไม่ได้ให้อาหารกินเลยอ้ายกลับมาก่อนเลยโอ้โหจะไปไหนกินไปเอ้ยกินไป อ้าวมันก็กินเองได้นี่ คืออะไรมัน เดี๋ยว กลับมาดิกลับมาดิ จะไปไหนกลับมา กลับมา เอาโดนกระต่ายงอนเอาล่าสุดโดนกระต่ายงอนโอ้โห อะไรเนี่ย ไอ้กลับมา เองจะไปไหนของเอง โดนกระต่ายงอน เออว่าแต่ได้พัมกินยักษ์ครับเออเฮ้ยดีกี่บาท เดี๋ยวผมไปขายผมไปขายอันอุ้ย โอ้ยบังตรงนี้น่ารำคาญว่ะ โดนหมาที่ไหนเอาแตงโมยักษ์มาขิงเอ้ยปวดหัวว่ะ อืมพัมกินยักษ์ ผมยังไม่ขอเดินไปแถวนั้นดีกว่า ทีนี้มันมันมาขิงถึงฟาร์มเลยเหรอวะ เอออะไรมัน อืมกินทั้งตัวเลยนี่ โอ้ยโดนขิง ปวดหัววะ เฮ้ยผมว่าผมต้องหาอะไรยักษ์ยักษ์ละ กระต่ายมันกินเหรอหรืออะไร หมา กระต่ายหิว โอ้ยฝนตกอีกแล้ว อ่ะโอเคครับทุกคนก็สำหรับ ฟาร์มในวันนี้ก็ไม่ค่อยสนุกเนาะก็ต้องขอโทษทีเพราะว่าไม่มีคลิปจะลงแล้ว โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปในวันนี้ครับฝากเชิญกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอใหม่ครับทุกคนโอเคบ๊ายบาย ได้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 